ช่วงนี้มีใครติดแน็กชาลีกามินเหมือนผมบ้างหรือเปล่าครับผม สารภาพตรงๆเลยนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ตี 1นะครับ <laughs> ว่าจะดูเพลินๆดูเขาเล่นกันนะครับ หยอกล้อกันอ่ะแป๊บเดียวตี 1เฉยเลยนะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าจริงๆเหมือนกับเขาหยอกล้อแล้วก็เล่นกันเหมือนบ้าบ้าบอๆนะแต่จริงๆไม่ใช่เลยนะครับผมเป็นการแสดงความสามารถในอีกระดับหนึ่งเลยนะเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันจะแฝงไปด้วยทั้งเรื่องของการร้อง การเต้น แล้วก็การ entertain FC ให้มีความสุข ได้สามารถหัวเราะแล้วก็สามารถสนใจติดตามได้อย่างต่อเนื่องนะครับผมซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นกลุ่มคนมีของเลยนะครับผมไม่ใช่ว่าแบบใครก็มาทำได้นะต้องเป็นคนที่มีความสามารถนะครับ ต้องยอมรับจริงนะแล้วก็ในบรรดาชื่อต่อไปนี้ที่ผมพูดมาถ้าเป็นคนที่ติดตามอยู่เนี่ยต้องอ๋อทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจิน ซังมิน หรือว่ามีมี่นะครับผมแล้วก็ยาดม ยาหม่อง ยุพา อันนี้เป็นกลุ่มที่ติดตามมานะครับ เบลล่านะครับ แล้วก็มีใครอีกอุ้ยเยอะเลยนะ แค่ไล่ๆไปนะครับผมเรื่องตัวละครเอกก็คงเป็นกามินนะครับ ซึ่งผู้ที่ไปเขาเรียกว่าไปเสาะแสวงหา แล้วก็ไปนำกลุ่มคนเหล่านี้มาให้คนไทยได้รู้จัก นี่ก็คือแน็กชาลีนะครับผม ซึ่งแน็กชาลีเนี่ยถ้าเท้าความมาแต่ตอนเริ่มเลยเนี่ยเนื่องจากแน็กเนี่ยเขาเป็นคนที่นอนไม่ค่อยหลับ เป็นคนช่างคิด แล้วก็ทำงานเยอะแล้วก็นอนน้อยนะครับ แล้วก็ช่วงดึกๆเนี่ยเขาก็จะคล้ายๆกับท่องไปในโลกของ TikTok นะครับ เพราะว่าคุณแน็กชาลีเองเนี่ยเขาก็เป็นนัก TikTok อยู่แล้วด้วยนะครับผมนอกจากการเป็นดารานักแสดงแล้วด้วยนะครับเขาก็ไปค้นพบคุณกามินนะครับผมกามินนี่ก็เป็นคนที่ออนไลน์เนี่ยเกือบจะทั้งวันเลยครับนอนนิดเดียว ซึ่งมีหลายอย่างที่เขามาคิดกันนะครับ แล้วเขาก็นำคุณกามินเนี่ยมาให้คนไทยได้รู้จัก แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยช่วงที่คุณกามินกำลังเริ่มเป็นช่วงรู้จักเนี่ยคุณแน็กเนี่ยเขาก็ไปส่อง ไปเสาะแสวงหาเหล่าคนมีของต้องบอกงี้เลยนะครับ ค่อยๆผุดมาจากประเทศนั้นประเทศนี้ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนที่แรปเก่ง คนที่เล่นสายเครื่องสีนะครับผมแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับที่คุณชาลีนะครับค่อยๆตัวละครลงมาให้เราได้ดูได้เราได้เห็นเนี่ย จนเรียกว่าติดกันงอมแงมทั้งประเทศนะครับ ตอนนี้นะครับผมอย่างเมื่อคืนเนี่ย ช่วงที่ผมดูตีเที่ยงคืนตี 1นะมีคนกำลังเข้าชมอยู่วัน80,000กว่าคนนะช่วงตี 1ผมนี่แบบโอ้ไม่ใช่เราคนเดียวนี่หว่าคนแบบเพียบเลยอ่ะ8-9 หมื่นคนก็กำลังหัวเราะกันอยู่อย่างนี้ดีกว่านะครับผมจุดประสงค์จริงๆเนี่ยคือผมจะพูดถึงเรื่อง การได้เรียนภาษาอังกฤษนะครับผมนี่จุดหลักเลยที่ผมอยากพูดถึงนะเพราะว่าหลายคนคนไทยนี่มีปัญหาคือเรียนกันมาเป็น10กว่าปี แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็ไม่กล้าใช้ด้วยพูดตรงๆนะแล้วก็ไม่มีที่จะใช้ด้วย แต่หลังจากที่เรามาเห็นกลุ่มดาว TikTok นะครับทั้งหลายเนี่ยเขาพยายามสื่อสารกันด้วยภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่า แต่ละดาว TikTok เนี่ยบางคนก็เป็นคนเกาหลี เป็นคนจีน เป็นคนตะวันตก เป็นคนโรมาเนีย อะไรอย่างเงี้ยหรือคนไทยอย่างเงี้ยซึ่งหลายคนก็เรียกว่าไม่ใช่เจ้าของภาษา แล้วก็มีการใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยในระดับที่ว่าไม่ใช่แบบโปรอ่ะก็ใช้คำง่ายๆ แล้วก็เราสามารถเข้าใจได้ หรือถ้าไม่เข้าใจก็เรียกว่าฟังบ่อยๆ แล้วก็ไปดูแล้วไปหัวเราะบ่อยๆเนี่ยมันก็ค่อยๆซึมเข้ามานะเพราะว่าเขาก็พยายามจะใช้อ่ะแล้วเราก็ลุ้นตามแล้วบางทีเราอาจไปช่วยเขานึกคำด้วยซ้ำไปว่าเออไอ้เรื่องนี้นะมันต้องใช้คำนี้นะอะไรเงี้ยมันทำให้เรามีกำลังใจนี่ในการที่เราจะใช้ภาษาอังกฤษ แล้วก็ฟังภาษาอังกฤษ หลังจากที่ผมติดตามแล้วก็เขาเรียกอะไรเสพติด <laughs> แน็กชาลีกามินมาสักพักนี่ผมมีความรู้สึกว่าภาษาอังกฤษผมพัฒนาขึ้น เวลาเราดูไปเราก็มีการแอบพูดตามอะไรเงี้ย ซึ่งก็มันเป็นคำที่ไม่ยาก แล้วก็ทุกคนสามารถใช้ได้นะครับผม ผมว่าตัวนี้มีประโยชน์มากๆเลยนี่ครับผม ลองดูนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ลองไป มันจะได้ทั้งความสนุกแล้วก็เสียงหัวเราะแล้วก็คลายเครียดนะครับ แล้วก็เรายังได้พัฒนาเรื่องภาษาด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ